เอ้ยทำไมหลอดเลือดมันไม่มีวะ เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นหลอดเลือดตรงข้ามวะเฮ้ยไม่ใช่ดิมันมีอะไรอ่ะทำไมผมไม่เห็นหลอดเลือดฝ่ายตรงข้ามวะอย่างเงี้ยไม่ได้ลุ้นดิ ไม่ใช่ไม่ได้ลุ้นอย่างเงี้ยได้ลุ้นเลยนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับพี่ฟุกนะครับผม InsaniaCH Channel นะครับผมทุกคนครับวันนี้ครับผมก็อยู่กันในเกม TFT นะครับผมแต่ว่าวันนี้ครับผมทุกคนเราจะมาเติมเกมกับ Index Game Center ก่อนที่จะเล่นนะครับวันนี้ผมจะสุ่ม skin อากาลินะครับผมทุกคนมันเหลืออีกไม่เท่าไหร่หรอกแต่วันนี้เราจะเติมเกมกันนะครับผมอันดับแรกครับเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ Index Game Center ครับผมจากนั้นเลือก TFT ID Pass นะครับผมหรือจะเป็น TFT เข้าทันทีก็ได้แต่ผมจะเล่นแบบ ID Pass เพราะว่าปลอดภัยนะครับผมก็จะใส่ ID ของผมลงไปนะครับเมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับผมให้เรานะครับเลือกแพ็คที่ต้องการเมื่อเราเลือกแพ็คที่ต้องการเติมเสร็จเลือกช่องทางชำระเงินนะครับจะเลือกแบบว่า internet banking เนาะใช้แบบสแกนจ่ายนะครับผม ยอดทั้งหมด 529 บาทนะครับผมเราก็จะสแกนจ่ายไปได้เลยนะครับหลังจากสแกนจ่ายนะครับเราก็รอนะครับแอดมินเนี่ยเขาจะตรวจสอบสลิปเราเมื่อไหร่นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับผมหลังจากนี้นะครับผมจากนั้นนะครับผมก็เราชำระเงินไปแล้วนะครับผมเรารอสถานะเรารอดำเนินการแล้วระหว่างนี้คือห้ามเข้า ID ซ้อนนะครับผมทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเติมเสร็จแล้วเปลี่ยนรหัสผ่านกันด้วยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับหากท่านใดที่มี OTP นะครับผมสามารถติดต่อแฟนเพจแอดมินได้เลยที่ขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับจะเป็น Line หรือเป็น Facebook ก็ได้นะครับกราบสวัสดีทุกคนครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม TFT ครับผมทุกคนเขาทำอะไรเราตามเขา <laughs> เราสายตามอยู่แล้วทุกคนคือแบบโอ้โห ก่อนเกมก่อนหน้าคือแบบโอ้เราจะไปเฮ้ยเราจะไปเฮ้ยเลยคือแบบดวงไม่มีแบบว่า ไอเทมผมก็มั่วซั่วตัวเหล่งไปหมดเลยอันนี้อะไร headline มอบบวกหนึ่งเพิ่มเติมให้กับอีก หนึ่งคุณสมบัติเอาว่ะ เอาว่ะเมอรี่บูว่ะทุกคน มาดูกันว่าจะรอดหรือจะปังจะพังหรือจะพัง มาฮะ โอ้ยถ้ามาแนวนี้เล่นสูตร แบบ open เลยไหมทุกคน <laughs> ตอนนี้มันมีอยู่สูตรหนึ่งนะทุกคนมันเป็นสูตรดองตังนะแต่ก็คือมันจะปรับแล้วนะมันทำให้เสียสมดุลนะทุกคนแต่ว่าเราไม่เล่นดีกว่านะทุกคน เราแบบเราธรรมดาดีกว่าชิวๆเฮ้ยตัวละครมาเยอะว่ะ คือแบบตัวละครแม่งมาอย่างนี้คือแบบมันน่าโดนจริงนะโอ้ยมอนเชอร์อุ้ยอันนี้คือแบบ อันนี้คือมันได้มอนเชอร์ได้ อ๋อบวกหนึ่งอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว headline บวกหนึ่งเป็นอย่างนี้นี่เองมอนเชอร์ผมมาแล้วตอนนี้มอนเชอร์ผมมาจริงๆเชื่อไหมมอนเชอร์ตอนนี้ผมมาใช่ปะแม่งมีคนแย่งเล่น มอนเชอร์ผมมาตอนนี้แม่งมีคนแย่งเล่นอ่ะผมสุ่มใครก็คนนั้นแหละทุกคนก็คือตรงนี้นะครับเห็นดาบไหมคือโอกาสที่เราจะเจอนะครับผม กับใครเราสามารถเดาได้นะทุกคน เอาดิ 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 ทุบไม่ยั้งทุบไม่ยั้ง มาดิ รู้จักไหมรู้จักไหมทุบไม่ยั้งอ่ะรู้จักไหมอ่ะ เฮ้ยเกมนี้มาดีว่ะทุกคนอันนี้คือตู้เกมอะไรครับเนี่ย มาเจอกับดิสโก้ปาจิงโกะ ดิสโก้ปาจิงโกะโอ้ยมันฮิวอ่ะมันฮิวอ่ะอุ้ยสู้ไม่ได้แน่เลย อุ้ยพี่สู้ไม่ได้ ผมสู้ไม่ได้ว่ะทุกคน เรียบร้อยโรงเรียนจีน เดี๋ยว stage 2อ่ะเดี๋ยวเราแบบว่าเดี๋ยว stage 2ใช่ป่ะเดี๋ยวเรา อันนี้เลย boost เวล boost เวล วงล้อวงล้อวงล้อจะได้อะไรเฮ้ยมีลัก มีลักมีแจ็คป่ะ ไม่มีแจ็คก็มีลักป่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอาตัวนี้ดีไหมเอาตัวนี้ไปก่อนกันผมว่าเอาตัวนี้2ดาวเพื่อแบกในเฟส2ก่อนดีกว่ามาจังหวะนี้ยังไงล่ะโอ้โห สู้ได้อยู่นะ ทำเป็นเล่น สู้ได้อยู่ไอตัวนั้นผมแบกไอตัว2ดาวอะ ลาฟตายได้ไหม ก็โอลาฟตายเฮดไลน์ตัวดีๆเราต้องมาแน่ๆในราวที่6นะครับในเลเวล6นะทุกคนมันต้องมา เอ้ยทำไมหลอดเลือดมันไม่มีวะ เอ้ยทำไมผมไม่เห็นหลอดเลือดตรงข้ามวะ หรือมันไม่เห็นอยู่แล้ว เฮ้ยไม่ใช่ดิมันมีอะไรอ่ะ ทำไมผมไม่เห็นหลอดเลือดฝ่ายตรงข้ามวะ บั๊กเหรอ ก็ไม่ได้ลุ้นดิอย่างเงี้ยไม่ได้ลุ้นดิ ไม่ใช่ไม่ได้ลุ้นอย่างเงี้ยได้ลุ้นเลยนะคือถ้าเราซื้อ headline มาแล้วให้นับต่อจากเนี้ย4ราวนะครับผมเพื่อที่แบบว่ามันจะเจอ headline ตัวต่อไปนะแต่ว่าแบบ ทางนี้ทางนั้นคือเรายังแบบว่า มัน headline ไม่ใช่อ่ะทุกคนเดี๋ยวกะว่าจะแบบ roll หาเวล6นี่แหละทุกคน ต้องเริ่มทำบอร์ดละตอนนี้ เลือดลดมาเยอะ เลือดเราลดมาเยอะละ เจ็บกูเจ็บ เอ้ยมาแล้ว มาแล้วโว้ย เราได้อะไรมอนเชอร์ปะ ได้มอนเชอร์กับ EDM ได้คู่มอนเชอร์กับ DM มันต้องอย่างนี้ มา ผมเปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนไปแล้วนะ คือตอนนี้เราจะเล่นแบบเป็น comp เป็นมอนเชอร์นะทุกคนซึ่งเราจะต้องการตัวป๊อปปี้นะ ถ้าเรานี้เราได้ป๊อปปี้มันจะเหมาะเจาะแต่มันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะเอาเกาะนะครับผมแล้วมันก็อยู่ตรงหน้าของเรานั่นเองแย่งดิครับโอ้โห มาดิอะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้ กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ ซอยซอยซอยซูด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 ไอ้เหี้ย โอ้โหเจอคอมแบบยืนหน้าแถวตรง ยืนแถวตรง ยืนแถวตรงโรงเรียนจีนยืนแถวตรงโรงเรียนจีน ไหวปะวะ ไหวอยู่ ไหวแหละ ไหวแหละจริงๆไหวเลย ไป ตอนนี้ผมไฟลุกแล้วทุกคน เรากลับมาพังงานอีกครั้งคือเราต้องรีบเอาลักไปช่วยเบิร์ดนะครับผมทุกคน เบิร์ดตัวแทงให้ได้ไวที่สุดนะครับ อุ้ยโอ้โหชิบหายแล้วจะโดนดับไฟไหมเนี่ย อุ้ยโดนดับไฟว่ะทุกคน มันมี argument ที่เป็นอะไรอะ 45% โอ้โห โดนดับไฟว่ะ ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวไหมทำไมมันตีโหดจังวะ เฮ้ย มันตีโหดจังอะ มันตีโหดจังอะ โอ้วีโก้เวล2ใครไปสู้มันไรนั่นยิงฟรีอีกโอ้โห ใครวะเนี่ย ชนะ4ตาติดเซนยู ทุกคนครับเริ่มน่ากลัวแล้วว่าแต่ละทีมมันมีความน่ากลัวของมัน อีกสักที เพิ่งเจอแจ็คจริงดิ เพิ่งเจอแจ็คจริงดิ เฮ้ยเราเอาไม่เข้าเลยวะทำไมวะ เฮ้ยเราเอามันไม่เข้าเลยอ่ะ มันคือใครเนี่ย Sorry Jane เฮ้ยมันคือใครนี่ แต่ถ้าน้องป๊อปปี้มามันก็ ป๊อปปี้กูจะไหวปะวะ แล้วตอนนี้ผมสู้เขาไม่ได้แล้ววะ เฮ้ย เอาตายเลยเอา ทำไมตายเลยอะ เอา ไอ้โอ้โหเกมมันมาดีแท้ๆเกมหมาเนี่ยเกมหมาจริง